สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการหา Facebook Pixel กันนะครับ สมัคร Facebook Pixel หรือว่าจะใช้ Facebook Pixel อะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวกับ Pixel Pixel เนี่ยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นของ Facebook นะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ของ TikTok ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มา Facebook Pixel กันบ้างนะครับทำยังไงนะ เดี๋ยวอันนี้ตั้งแต่สมัคร Account เลยเนาะ ใครที่มี Account อยู่แล้วก็ดูไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่มี Account เลย ไม่มี Account Facebook เลย ก็สมัครแบบนี้ได้นะ อย่างแรกก็สมัครเมลใหม่ก่อนนะครับ ผมสมัครไว้แล้วแหละนะครับ แล้วก็มาที่ facebook dot com อ่ะแบบนี้นะครับ ก็กด enter ไปเนาะ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้สมัครนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเช็คดูแล้ว ก็กด create new account ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็พิมพ์ไปเลย อ่ะแบบนี้นะครับ email address นะครับ โอเค re-enter นะครับ อ่า password นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็มาดูเรื่องวันเกิดนะครับ ผมเกิดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ใช่ไหม <laughs> เลขไหนดี เอาเอาเลขใกล้เคียงแล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคครับ แบบนี้ก็กด sign up ไปนะครับ ก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะไปทำการ เอ่อ เข้าสู่ระบบตั้งค่าทำนู่นทำนี่สร้าง Account ให้เรานะครับ เราจะได้มี Facebook ใช้กันนะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เขาก็จะทำการส่ง Enter Code ไปทางเมลนี้นะครับ เมลนี้นะ ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอะไรนะ สองเจ็ดเก้าหนึ่งหก นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ สองเจ็ดเก้าหนึ่งหก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเมลผิดนะครับ หมด หมด <laughs> หมดเลยนะ ก็ continue ไปนะครับ หรือว่าจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค account confirm นะครับ อ่ะ โอเค ก็ตรงนี้เรียบร้อยไปนะครับ เขาก็จะมี มีอีเมลมาให้เราอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมา confirm account ของเรานะครับ มาไหมอ่ะ ยังไม่มานะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดเข้าไปใช้งานในส่วนของตัว Facebook ได้แล้วนะครับ นะจะ remember password ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่น Facebook ตอนนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรานะครับดูอ่ะ มาแล้วนะครับ confirm นะ นี่แบบนี้ แนะนำให้กด confirm ด้วยนะครับ กด get start ไปนะครับ แบบนี้ โอเค มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรปิดไปก็กลับไปที่หน้า Home แบบนี้นะครับอ่ะต่อไปในกรณีที่จะใช้ Facebook Pixel นะครับ เราต้องมีบัญชี Business ก่อนนะครับ หรือว่าเป็นผมก็เรียกไม่ถูกเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่ามีถามกันเข้ามาว่าทำยังไงนะครับ ก็ทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก็มาที่เว็บนี้นะครับ business b u s i n e s s เมื่อกี้ business dot tiktok ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มาเป็น business dot facebook dot com นะครับ แบบนี้นะ ก็กด enter ไปนะครับ ก็พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการกด create an account ไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของเรานะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็กด submit ไปนะครับ ก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะไปทำการสร้างในส่วนของตัว business account มาให้นะครับ ในกรณีถ้าแบบว่าเนี่ยได้แล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้ confirm email address นะ ก็กด done ไปนะครับ อ่า ได้แล้ว มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มานะครับ เราก็ไปทำการ confirm account เราเนาะ บางทีที่เราสร้าง business suite ขึ้นมานะครับ หรือว่าบัญชี business ขึ้นมานะ ก็อาจจะโดนบล็อกได้นะครับ หรือว่าโดนปิดได้ ก็ไม่เป็นไรก็ส่ง request ไปนะครับ ส่ง request ไปได้นะ เขาก็จะทำการตรวจสอบให้นะครับ อันนี้ผมไม่คอยเวลานะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะอัดหลายวันเนาะ ก็เอ่อเป็นอันที่มันเคยเปิดมาแล้วนะครับ เป็นบัญชีที่เคยเปิดมาแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้นะ นี่ อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ เป็น business เอ่อ setting นะครับ แบบนี้เลือกเป็น business setting นะครับ เขาก็จะเข้ามาหน้าตาประมาณนี้นะครับ หรือว่าเลือก setting ตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็น business setting นะครับ เราก็มาในส่วนของตัว data source นะครับ แบบนี้ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น data set นะครับ ตรงนี้ Pixel ก็มีนะครับ แต่ว่ากดเข้าไปแล้วมันให้บอกว่าสร้าง data set ก่อนนะ ดังนั้นนะครับ เราก็มาสร้าง data set นะครับ ด้วยการกด next กด add นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทำการเพิ่มชื่อเข้าไปเลยนะครับ เช่น เอ่อ อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด continue ไป เอ้ย กด create ไปนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ย Real Estate at Pro นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับ เราก็ไปทำการคลิกที่ Open Event Manager นะครับ Open Event Manager นะครับ แบบนี้ ก็คอยโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดบอกมานะ ให้เราไปเลือกนะครับ นี่ตรง ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์นะ ก็ Set up Meta Pixel นะครับ แบบนี้ แล้วก็ install code manual นะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเจอโค้ดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไปแปะได้เลยนะ เอาไปแปะได้เลยนะครับว่าที่อยู่ในหัวอยู่ในส่วนของตัว heading นะครับ ก็ copy ตรงนี้โค้ดไปนะ โอเค ในกรณีที่แปะแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าต้องการในส่วนของตัว ไอ ดี นะครับ นี่ก็คือตรงนี้เป็น ไอ ดี ของเขานะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี ของเขานะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับ น่าจะหาเฟซบุ๊กหรือว่า Meta Pixel เจอแล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ก็บางทีเปิดมาโดนโดน listing หรือว่าโดนจำกัดนะครับ ก็ขอไป request ได้ เพราะว่าบางทีเขาใช้เอ่อ เอ ไอ ตรวจจับนะ ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค ใครที่หาอยู่นะครับ ก็ <laughs> คิดว่าน่าจะหาเจอแล้วนะครับ อันนี้อัดมาหลายวัน ตอนแรกก็ติดเวลาเนาะ พอ add ได้เสร็จก็โดนจำกัดอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมมีอยู่หลายอันนะครับ ก็มาใช้แบบนี้ได้ โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยนะ ใครที่หาอยู่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ